สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผมวันนี้เราก็จะเข้าไปในบนดอยหรือว่าในป่าหมู่บ้านติดชายแดนที่ ระยะห่างกันแค่สายตานะครับผมนะไม่ได้ไกลมาก ก็ไปปิดทองที่วัดเขาหัวช้างนะครับผมก็ ตอนนี้เช้าๆเตรียมตัวเดินทางนะครับผมนะ กันกับญาติพี่น้องในครอบครัวนะครับผม แล้วก็เช้านี้ตอนนี้หมอกเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าฝนตก บริเวณรอบๆ ไปปิดทองครับ วัดเขาหัวช้างตะกัวปิดทองครับ ตอนนี้ก็รวมญาตินะฮะนี่ เป็นครั้งแรกก็เป็น คน ที่เฉลิมพล นะครับก็รวมญาติ กันเยอะมาก นี่ครับ
ไม่อะ
เดินหน้าโรงเรียนตะโกนล่างนี่เหรอ พูดกับใกล้กับป่าเหรอ
อันนี้แฟนน้องเบสนะ
ลองดิ ลูกโตนั่งรถใครแบบ หรือว่าลูกโตลง อ๋อหรือว่าลูกโตกลับมาจากที่ส่งแห้งอ่ะ เออ แล้วเมื่อคืนลูกโตมาส่ง แสดงว่าพี่โตมาเจอกันแต่เราก็
เห็นแล้ว มันดับอ่ะ อ้ายสวยมากมึงจ้าสวยจริง
แฟนกล้องไปนู่น
ไม่เห็นเลย
แฟนด้วย
ด้วย
ไอ้น่า
ไอ้นาโก้
สวยอ่ะกูว่าข้างบนสวยแน่เลยอ่ะ
สวยมากสวยมาก
จริง
แต่ละ
แต่แล้ว สวยอ่ะ อุ้ยมึงข้างบนดูว่าสวยแน่เลยมึงดูดิ ต้องใจหน้าตัวเองเมื่อกี้นะ
อะไร
ฉันถ่ายอุ้ยฉันหนีอ๋อ นี่เราจะมาดูทางกันนะคะ ยังดีนะที่ยังเป็นเลือดนะลาดยาง
เออดีแล้วยา
นี่นะคะ นาชอบมากค่ะ ตอนนี้กำลังฟินอยู่
คุณดูนะ
อุ้ยสวยอ่ะ มีหมอกอ่ะ
หมอกสวยมาก
สวยจริง อันนี้มันการสั่นนะ สวยจริงไอ้ที่มันได้ สวย ไอ้น่าอีจอเต้
เป็นหน้าจอมัน
อ่ะ ทีม
ถ่ายไร
เมื่อต้นไม้ไหนนะ เด็กฝรั่ง รู้สึกว่าโคตรไวอะลุงในพี่เทอมแม่ แต่ก็จะจบแล้วก็ต้องเลือกมหาลัย แต่มหาลัยไม่เลือก
โอ้หมอกหนามาก
โอ้ feel นี่แบบ อยากถ่ายรูปเลยอ่ะ
มึงถ้าถ่ายรูปก็สวยนะ
นี่มันแบบ
ก็ลงมา
ความจริงความจริงความฉ่ำ
อุ้ยแล้วข้างหน้าแบบไม่ค่อยเห็นทาง
โอ้โหสวย
สวยอ่ะโอ้โหหมอกแม่งมองทางแทบไม่เห็นนะ มีนิดหน่อยแบบ มันระดับสายตาเรามองเห็นสวย อ้าวลงไปไหนอะ ก็ได้ละ
ให้มันตรงๆหน่อยเออให้มันสีเหลือง
แสดงว่าคนไม่ค่อยเยอะเลยแบบ อันนี้เลยจ้าแบบไม่ค่อย นุ่มข้างล่างจะได้นุ่มๆข้างบนจะได้นุ่มๆมันไม่สั่นกับกล้องนะติดกับกล้องอันนี้ ไอโฟน13อ่ะสั่น สะบัดเจ็บ แบบว่าสั่นเลยหรือว่า มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ปีแรกที่พวกมึงมา ก็เจอฝนฟ้าอากาศแปรปรวน เอารถอะไรต้นสามีก็พอแล้วก็เดินขึ้นมา อันนี้รถพี่ตาลปะ ใช่รถพี่ตาลมา
เปียกเหรอวะ ไปจนเมื่อคืนแล้วก็ตีหนึ่งไปจนยังไม่นอนเลยมันออก
น้องก็ชมพู่แม่ตื่นมาแม่ตอนตีอะไรมันไปจนไม่ยิงอ่ะดูเธอใส่แบบว่าจ้าไปจนมี
ไปจนแม่กู ก็คิดว่ามันนอนแล้วมันยังไม่นอนอ่ะ พอยังเตะ รู้ว่าให้ตื่นข้างบนเลย โอ้ยคนนั้นน่ากลัวว่ะ แล้วไปนั่งกับชมพู่ดิป่ะ ไม่ใช่หรอกบัตรจบมั้ง แต่ไปเยอะเลยมั้งเพราะคนน้อยมาก
ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ มาถึงวัดเขาหัวช้าง ซึ่งเป็นวัดที่ติดชายแดนไทยเมียนมา ซึ่ง ชายแดนนี่ตรงนี้เองนะครับผมแต่ว่าหมอกมันบางนะช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับผมก็จะมีทั้งฝนจะมีทั้งหมอกมีทั้งความหนาวนะครับผมนะ ความอบอุ่นนะครับผมก็ตอนนี้เรามาถึงที่วัดแล้วนะฮะก็เป็นทางขึ้น อีกทางหนึ่งนะในทางด้านหน้า ซึ่งผมมาจากทางด้านหลังนู้นซึ่งค่อนข้างที่จะเสียงดังเพราะมีเสียงดนตรีนะฮะ ก็จะเป็นเขาเรียก เจดีย์สยามป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมพระธาตุเจดีย์สยาม1นะครับ ทุกคนตรงนี้ นี่ เป็นที่ที่สวยงามมากนะครับ ก็มีหมอกตลอดนะครับผม โดยรอบนะพุทธรูปเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแห่กฐินกันรอบ พระปฐมเจดีย์หรือพระธาตุเจดีย์นั่นเองนะครับผมนะ นี่ครับแล้วก็บรรยากาศในงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปมอบของให้กันนะครับทุกคน
ยี่ห้ออะไรมีมั้งอ่ะ ไปกินกับข้าว ที่บ้าน
โอ้มันเขาขับมาเยอะละ อ๋อตอนนั้นมันยังไม่ขึ้นเลยเหรอ เอาอยู่ลูกเขาผล
เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ สามรอบครับร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับทำบุญวันนี้ หรือว่าเจดีย์แดงสยาม คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ของปลอมบรรจุนะครับจะบรรจุ ยอดมหาเจดีย์ผมจำได้ว่า ในป่านะครับใครมีทองปลดทองใครมีกำไรปลดกำไรใครมีแหวนปลดแหวนใส่ไปในบาตรเกือบเต็มนะครับ
คือต้องขออภัยนะครับนะไอ้ธงจระเข้ธงนางเงือกนะ คือทางวัดเขาก็ไม่ได้ ครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับนะ
ครับทุกคนก็วันนี้เสร็จพิธีแล้วนะก็ยอดกฐินทั้งหมดก็300,000นะครับผมยอดพระป่าของผมก็ 3,500นะครับผมทุกคนก็ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะได้น้อยนะทุกปีทุกปีก็ 7-8,000 นะปีนี้น้อย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวนะฮะ ก็ได้เยอะได้น้อยไม่สำคัญอยู่ที่จิตศรัทธาเราว่าบุญนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ